เคคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอกซูไมเกมมิ่งนะครับผมนะ เอานะวันนี้เราอยู่ใน Roblox ไอกูดเอ็กซ์นะครับเราอยู่กับทีมงานของคุณ จ๊อบจ๊อบชื่อจ๊อบ <laughs> ลืม นะครับผมดูดิผมอายุน้อยที่สุดในนี้เลยนะครับผมผู้ชม โอเคนะผู้ชม เดี๋ยวผมขอถามพวกเขาก่อน ทำอะไรดี ทำอะไรดีนะผมนะเราจะทำอะไรก็ดี อันนี้ผมจะปรับให้มันเป็นอย่างนี้แล้วกันตอนของอัดคลิป ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ แบ่งทีม PVP เรา เลเวล เดี๋ยวกูเลเวลเท่าไหร่วะ816ใช่ไหม816โอ้ยเฮียพิมพ์ยากชีพหาย เราเร็ว <laughs> ผู้ชม ผมเลเวล816แล้วดูหลอดเลเวลสิไอ้เฮียจะขึ้นแล้วแน่ก็ไม่ขึ้นแต่กูก็ไม่ตีอ่ะไอ้ไปตีว่ามาขึ้นเลยดีกว่า <laughs> NEED จมดินตะกี้ผู้ชม มินไม่ต้องก็ได้ โอเคนะเดี๋ยวคลิปที่จริงอ่ะมันจะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ต้องลงก่อนนะแต่ว่าผมจะเอาคลิปนี้ลงก่อนนะโอเคนะคุณผู้ชม ขยันก่อนนะ เพราะว่าผมก็จะเอาคลิปที่อันนี้ลงก่อนก็เลยแม่งเลย เดี๋ยวเท่าไหร่ บอกกันด้วย816บอกแล้วไง816ไอ้เหี้ยแม่งกดยากชี้หาย แต่ให้ผู้ชมมันมองเห็นนี่ให้ผู้ชมมองเห็นนะ เทือน ปวดที่ปวดอะไรตอนนี้ อะ ไปขี้ ไปไปขี้ไปขี้ไปขี้ ไปขี้ไป What the fuck เพื่อน What the fuck ไปขี้ไป What the เพื่อนเดี๋ยวเอาจมืออย่างนี้เว้ย ผู้ชมนะคลิปนี้น่าจะเป็นการแบบเล่นกับทีมงานของผู้ชมคุณ จับจับเฮียลือ จับเฮียแม่ง เรียกยากชิบหาย แล้วผู้ชม ไป แง่ เงี้ยก็บ้าแล้วคุณผู้ชม ยอมมาก็มาทำกิจกรรมเพื่อนของผมก็บอกว่ามาทำกิจกรรมรอบอสเกิดนะครับผมนะ ไอ้เหี้ยอะไรอีกเนี่ย ก็มากันแล้วนะครับคุณผู้ชม กูนี่อะไรของกูเนี่ยว้าวคนไม่ลงมากันเลย นึกมาใต้คุก มาดูก็ได้อ๋อผู้ชม <laughs> หนีมาใต้คุก มายืนดูก็ได้อ๋อผู้ชมอ่านถูกละ <laughs> จอนจอนจอน จอน จอบหรือจอนวะไว้มาหรือนอนหนูน่ะ โอ้ไหม อยากโดน RKO ไหม What the RKO เอ้ยจู เออควีน เออโจซีนาทุย ไอ้ชอบมันก็ยังมาเล่นนี่อะไรอยู่เนี่ย อีกคนไปขี้ ฮ่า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  เดี๋ยวไปขี้เลยเหรอ ไอ้เหี้ยไปขี้คุณผู้ชม ทำเสียงรบกวนขออภัยด้วยคุณผู้ชม ดูดิเขาบอกว่าอยู่ไหนกันเนี่ย ผมลูดเสาขึ้นไปอะครับทุยกูตอกเอือก <laughs> กูได้นอนโรงพยาบาลประมาณ30 วันแน่ขั้นกูตรงนี้ยิงโลกจริง ขึ้นแบบนี้แม่งเลยอ่ะ ขึ้นยากชีพหายเลย คุณผู้ชม กว่ากูจะขึ้นมาได้ <laughs> คุณผู้ชม โอ้ยร้อนถอดเสื้อดีกว่าว่า เดี๋ยวไปตามให้ จะได้ PVP ไหมเนี่ย <laughs> คลิป6 นาทีละ คลิป6 นาทีละ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้เหี้ยคลิปแม่ง6 นาทีแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยผู้ชม คลิปแม่งไอ้เหี้ยยาวชิบหาย หน้าคุกทุกคน พูด พู พู พออู พออูกดก what the fuck พูด พูดพูดกูพูด what the fuck กูอ่านไม่ อะไรวะ กูผู้หญิงหนานี้ what the fuck มันจากไหนเนี่ย อะไรวะ คุณผู้ชม ตัวนี้ด้วยครับผม ตรงเนี้ย <laughs> มีแต่ใจ จะไม่ยุ่ง <laughs> ถอด เสื้อ ด้วย ผมไม่โทรตรงนี้นะ <laughs> ถอดเสื้อด้วย <laughs> ฮ่า เราดู อีกดีคุณผู้ชมเราดู <laughs> กูไม่ยุ่ง อีกดีดู ชิตกูชอบบอสเคิร์ด <laughs> บอสเคิร์ด <laughs> มันไม่ไปมันไปขี้คุณผู้ชมมีคนไปขี้หนึ่งคนคุณผู้ชม ช่วยด้วยการโดนตี What the ally ally me What no ally อะไรมา อะไรมาโดนลุมจำสกิล ตอนนี้ผู้ชมตอนนี้อาริมาก็ ถูกลุมย่ำอยู่นะครับผมนะ <laughs> จุ้มใส่แม่ง โอ้ชิต กูจะตาย อืออือ เหี้ยไม่โดนโดน เฮ้อ คลิปประมาณ 6-7 นาทีถึงจะได้ตีบอสคุณผู้ชม โอ้ อ้าว ไปดูผู้ชม คลิป ตั้งนาน แค่นี้ แค่นี้ คลิปตั้งนานแค่นี้ เราจะไปตีทาคีกัน ผู้ชมเราจะมาตีทาคีกัน ไอ้เหี้ยคลิปตั้งนานไอ้สัตว์มีแค่นี้เหรอวะ โอ้โหแบบลื่นมากคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟวีของทีมงานของงานแบบ อะไรวะจ็อบจ็อบเราจะเรียกว่าจ็อบกันนะครับผม <laughs> เอโตจะตาย <laughs> คุณผู้ชมเอโตจะตาย นันนี้ เอโตบอก <laughs> easy นะเรื่องแค่นี้ <laughs> ตีแบบแป๊บเดียวคุณผู้ชม <laughs> เอโตแตก คุณผู้ชมตอนนี้ JOB โดนตีแล้วนะครับผมนะJOB พวกเราสองคนต้องได้ปะเนี่ย เราจะได้คนเดียววะ ตอนนั้นผมทำไมผมได้สองคนนะผู้ชมบางครั้งนะผมมันบอสทาคิเราตีแล้วเราได้สองคนนะ <laughs> ผู้ชม นาทีตีบอสแค่สองตัวนะครับผมนะ <laughs> คิดตั้งนานตีบอสสองตัว ได้ <laughs> ได้ ผู้ชมผมได้ว่ะ ชม ได้สองคนนะผู้ชม ได้สองคน โอเค มาจบคลิปก่อน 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 ควาย คลิปเรา เกิน 15 นาทีไม่ได้ เพราะคลิปผมมันบางคลิปของผมอัดเกิน15 นาทีแล้วมันลงไม่ได้นะ มาคุณผู้ชม ตอนนี้นะผมนะ ตอนนี้คลิปประมาณ 13 นาทีละ 13 นาที อัด ต่อ part 2โอเคอัดต่อ part 2โอเคผมใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเดี๋ยวนะ มันยังไม่จบนะครับผมนะจะต่อ part 2ก็คือแบบจบคลิปนี้แล้วต่อเลยนะ